สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ พี่มาชมดอกไลแลกที่บ้านพี่ที่พี่เคยเก็บไปถวายพระ แล้วก็เก็บไป จัดแจกัน เอาไว้ที่โต๊ะทานข้าวหน้าบ้านนะคะ แล้วทีนี้ว่าสาจ๋าเขาจะให้การ์ดเนอะ เขามา ตัดออกทั้งหมดเลย พี่เสียดายมากแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่านางจะปลูกกุหลาบ เนาะเดี๋ยวมาชมความงามกันค่ะ ดูความเป็นพุ่มเป็นพวงของเขาขออภัยค่ะ ความเป็นพุ่มเป็นพวงของเขาว่า เขาใหญ่มากค่ะ ทีนี้ว่าถ้าจะโค่นทิ้งน่ะ มันก็ต้องตัดดอกออกทั้งหมดเลยนะคะ แล้วดอกเขาหอมมากเลยนะ ดอกเขาหอมมากเลยค่ะ